สำหรับผู้ที่จะขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่สวนมนาวัด รุ่นที่สองเจ็ดศูนย์ สี่ร้อยห้าสิบแปดท่าน และสวนป่าหิมวันภูเรือ จังหวัดเลยรุ่นที่สามร้อยจำนวนหกสิบเก้าท่าน ก็ให้ตั้งใจ ไปปฏิบัติธรรมให้ดี ให้ตัดใจจากทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนตายจากสิ่งเหล่านี้ไปแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ไปตั้งหน้าตั้งตาทำความเพียร ปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว โดยทบทวนวิธีการให้ถูกหลักวิชา แล้วก็ประกอบความเพียรให้กลั่นกล้า ในทุกอริยาบถ อีกทั้งช่วยกันสร้าง สิ่งแวดล้อมให้เป็นสัปปายะเหมาะสมต่อการ ปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายในตัวนะจ๊ะ สิ่งอะไรที่เป็นข้าศึกต่อการกุศลหรือการเข้าถึงธรรมเราก็ อย่าไปคิดอย่าไปพูดอย่าไปทำ แต่ใครเขาเผลอ เกิดลำพึงขึ้นมาละ แล้วก็ ไปชี้ขุมทรัพย์ให้เขาดู จังหวะเวลาและอารมณ์ที่เขาสบายใจก็ไปแนะเขา สะกิดเขาเตือนเขา ว่าสถานที่ตรงนี้ ที่ปฏิบัติธรรมเรามาก็เพื่อแสวงหาพระรัตนตรัยในตัว เพราะนั้นเราจะไม่พูดเรื่องหยาบ ถ้าเราพูดเรื่องหยาบๆเลยจ้ะไม่ใช่คำหยาบนะ สิ่งหยาบๆใจมันจะหยาบไปด้วย ถ้าเรา พูดสิ่งที่ละเอียดเรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องธรรมะ เรื่องประสบการณ์ภายในใจมันจะละเอียด พูดเรื่องละเอียดใจก็จะละเอียด แต่ดีที่สุดก็คือ เอาใจอยู่ในกลางกายเนี่ย พยายาม ทบทวนดูนะจ๊ะ ทำความรู้สึกว่า เรามีสิ่งนี้อยู่ซึ่งความจริงก็มีอยู่ คือดวงใสๆ หรือองค์พระใสๆ มีอยู่แล้วก็นั่งนอนยืนเดินแล้วก็ ตรึกไปเรื่อยๆแล้วก็มันสังเกตเวลาเราเลิกนั่งใหม่ๆเนี่ยนะจ๊ะ วันนี้เราหลับตาอย่างไร พลิมๆหรือเปล่า เราตั้งใจมากเกินไปไหม เราไปเค้นภาพหรือเปล่า ถ้าเราเค้นภาพเราก็ไปคลี่คลายซะ ถ้าตั้งใจมากเราก็ปรับให้มันสบาย ถ้าหลับตาปีเลยแล้วก็ปึ๊บลือตาปึ๊บลือ ค่อยๆค่อยๆสังเกตไปนะจ๊ะ ต้องสังเกตนะจ๊ะแต่สังเกตตอนที่เราเลิก นั่งในรอบนั้นแหละ เพราะว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่ เราจะเข้าไม่ถึงสิ่งที่มีอยู่ในตัว ถ้าเราทำถูกหลักวิชาไอ้ที่เข้าไม่ถึงนี่มันแปลว่าเรายังไม่ถูกหลักวิชา ส่วนมาก มักจะฟุ้งกับตั้งใจมาก มากกว่าความง่วงหรือความเมื่อย จะฟุ้ง กับตั้งใจมากจะเป็นหลัก มากกว่าข้ออื่นนะจ๊ะ มากกว่าข้ออื่นที่ถ้าฟุ้งเนี่ยเราไม่ต้องไปเพ่งขับไล่ความฟุ้ง เพราะว่าที่ได้มีความคิดที่นั้นก็ฝึกจิตได้ เราหนีความคิดไปไม่พ้นหรอก เราสั่งสมประสบการณ์ในชีวิตประจำวัน ด้วยความคิด เป็นภาพบ้างเป็นเสียงบ้างเป็นกลิ่นเป็นรสเป็นสัมผัสอะไรต่างๆแล้วมันก็ มารวมอยู่ที่ใจเรา ถึงเวลาที่เราฝึก มันก็ระเบิดออกมามั่งจะคลี่คลายไปแล้วก็ทำเฉยๆกับมัน ช่างมันเฉยๆพอช่างมันเนี่ยสักพักเดียว มันจากฟุ้งมากก็จะมาฟุ้งน้อยจากฟุ้งน้อยก็ จะไม่ฟุ้งแล้วมันก็จะนิ่งเอง นิ่งเองเนี่ย นั่งสบายๆอย่างนี้ ถ้าตั้งใจมากก็ สอนตัวเองเราต้องสอนตัวเองให้ได้นะจ๊ะ ว่าไม่เกิดประโยชน์อะไร เหมือนการบำเพ็ญทุกขกริยา คือก่อนนั่งมันสบายสบาย พอนั่งแล้วตั้งใจมากมันก็เครียด ไม่เกิดประโยชน์แถมเกิดโทษด้วยกับร่างกายของเรา ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจ เดี๋ยวก็จะเป็นทางแห่งความน้อยอกน้อยใจว่า เรามีบุญวาสนาเพียงพอหรือไม่ที่จะเข้าถึงอะไรต่างๆก็ลำพึงลำพันกันไป แต่ความจริงแล้วทั้งหมดคือการทำยังไม่ถูกหลักวิชาเท่านั้นแหละ ตรงนี้ต้องสังเกตสังเกตนะจ๊ะ แม้เราทำได้ดีก็ต้องจำรอยเอาไว้ วันนี้เราหลับตาอย่างไรระวางใจอย่างไร มันถึงนิ่งนุ่ม สบายแม้จะไม่เห็นอะไรก็ไม่เป็นทุกข์ใจไม่เดือดร้อน นิ่งๆแล้วเราก็สามารถอยู่กับตรงนี้ได้ และเป็นมิตรกับทุกๆประสบการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นมิตรหมดเลย ไม่มีประสบการณ์อะไรเป็นศัตรูกับเราหรือเป็นปรปักษ์กับเรา แล้วก็นิ่งนิ่งนิ่งไป ไปเรื่อยๆ หรือ แม้เห็นดวงใสแล้วก็ตามองค์พระใสๆเนี่ย ก็ต้องหมั่นสังเกต ทำอย่างไรจึงจะประคองให้อยู่กับเราตลอดเวลา ให้ติดเป็นอัตโนมัติ ในระดับเหมือนเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของเราทีเดียว เหมือนหูเหมือน ดวงตาจมูกปาก ที่ศูนย์กลางกายเนี่ยดวงใสองค์พระ ต้องให้เหมือนเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งอย่างนั้นมันฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆถ้าหากเราหมั่นสังเกต ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะพบเหตุแห่งความบกพร่องแล้วก็ช่องทางความสำเร็จ ที่จะนำไปสู่สิ่งที่เราปรารถนา สำคัญที่หยุดแรกเท่านั้นหยุดใจแรก ถ้า เราทำเป็นหยุดได้ทำให้คล่องให้ชำนาญ หยุดถัดๆไปก็ไม่ยากอาจารย์ไม่ยาก และเดี๋ยวจะ สนุกกันใหญ่เลย วิชาธรรมกายที่เราได้ยินได้ฟังบ่อยๆก็จะอยู่ในกำมือเราคือ เราจะอยู่ในระดับมีสิทธิ์ที่จะศึกษา วิชาธรรมกายได้นะจ๊ะ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญ สิ่งที่เรากำลังจะไปปฏิบัติธรรมนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ในแต่ละครั้ง สำคัญกว่า การแสวงหาทรัพย์ภายนอกแม้ทรัพย์ภายนอกจะจำเป็น ต่อชีวิตเพียงไรก็ตาม แต่ที่สำคัญ ที่สุดกว่านั้นคืออริยทรัพย์ภายใน ด้วยการฝึกใจหยุดนิ่งนี่แหละให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวเพราะฉะนั้นผู้ที่ไปนี้อย่าลืมนะจ๊ะ ตั้งห้าร้อยกว่าท่านทั้งสองแห่งมารวมกันเนี่ย ก็ให้ตั้งใจทบทวนที่ ได้คุยให้ฟังนี้นะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมเอา อย่างน้อยดวงใสๆ หรือองค์พระใสๆมาฝากหลวงพ่อกันทุกคนนะจ๊ะ
สาธุ
วันนี้หลวงพ่อขออนุโมทนา